ดวงรายวันของคนที่เกิดวันศุกร์นะคะ ประจำวันที่ 21 สิงหาคม 2566 นะคะสำหรับคนที่เกิดวันศุกร์วันนี้นะคะ คนที่เกิดวันศุกร์วันนี้นะคะ ระวังจะมีคนทำให้คุณหงุดหงิดไม่สบายใจนะคะ มีคนทำให้คุณไม่พอใจนะคะ ระวังปัญหาสุขภาพของตัวเองหรือคนที่คุณรักด้วยนะคะ หลายๆคนมีเรื่องกังวลเกี่ยวกับเรื่องคนรัก ทะเลาะกับคนรักนะคะ งอนหรือไม่พอใจกันนะคะ ช่วงนี้มีคนแอบส่อง มีคนสนใจคุณเป็นพิเศษนะคะ มีคนแอบส่อง มีคนสนใจนะคะ ช่วงนี้นะคะ หลายๆคนเบื่อเบื่อเซ็งๆนะคะ อยากจะหนีไปไกลๆคนเดียว อยากอยู่คนเดียวเงียบๆ อยากจะไปบวชชีพราหมณ์ อยากจะไปจำศีลภาวนาหรือไปทำสมาธิไกลๆคนเดียวนะคะ เบื่อเรื่องความรักเหนื่อยใจเกี่ยวกับเรื่องความรักทะเลาะกันบ่อย มีปัญหาเยอะนะคะ การงานค่อนข้างโดดเด่นมีผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือสนับสนุนนะคะ จริงๆ ความรักก็ค่อนข้างดีนะคะ ถ้าไม่เอาแต่ใจตัวเองนะคะ สื่อนำโชคของคุณวันนี้คืออายุของคนรักของคุณและอายุของตัวคุณเองให้โชค สีเสริมดวงนำโชคของคุณคือสีม่วง สีเหลือง แล้วก็สีขาวให้โชค เลขหน้าไพ่ของคุณวันนี้นะคะ เลขหน้าไพ่ของคุณวันนี้ 1 2 4 นะคะ แล้วก็ 10 ขอให้คุณโชคดีร่ำรวยค่ะ